กระโจนไพร เชนตามไป ตามไปดู ลิงคงอยากรู้ เดินตามกู มาทำไม คุณเชนไปเดินตามลิงทำไมครับ
เออ อยากเป็นเพื่อนกับมันนะครับ
ลิงมันมันเหมาะที่จะเป็นเพื่อนกับคนอย่างคุณเชนเหรอ
เออผมว่ามัน ก็ดีไงฮะก็ได้มาเป็นเพื่อนแล้วผมก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ
ครับแล้วผมว่าคุณเชนก็เป็นเพื่อนกับมาณบัดนั้นนะครับ และทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าคุณเชนก็ต้องมาขึ้นเวทีแห่งนี้เพื่อมาทำหน้าที่ตอบแทนบุญคุณคุณสืบนาคะเสถียรเล็กๆน้อยๆเท่าที่เราจะทำได้มาเล่าเรื่องราวของผืนป่า และตลอดหลายปีที่ผมกับคุณเชนเพื่อนรักผมเนี่ยมานั่งคู่กันเนี่ยคุณเชนมานั่งอย่างเดียวไม่เคยพูด แล้วเราก็รู้ว่า คุณเชนอย่าพูดดีกว่ามานั่งเฉยๆให้ผมเป็นคนพูดกันแล้วกัน ตกลงไหมครับ
ตกลงครับ
ผ่านวัน ฝันมาลาย ใจสลาย บางคน เข้าใจ บางคน ทำใจ ต่างคน ต่างใจ เลือกจะไป ไปตามฝัน เราทุกคนล้วนมีความฝัน สุดว่าฝันไปไกลแค่ไหน ฝันของเราต้องมีความหมาย สุดหัวใจวิ่งไปสู่ฝัน ผ่านคืนผ่านวัน ฝันมาลาย ใจสลาย บางคน เศร้าใจ บางคน ปวดใจ บางคน เข้าใจ บางคน ทำใจ ต่างคน ต่างใจ เลือกจะไป ไปตามฝัน เราทุกคนล้วนมีความฝัน อาจารย์รัตยาก็มีความฝัน คุณศศินก็มีความฝัน หม่อมเชนปริญญากรวรวรรณก็มีความฝัน หัวหน้าสมโพธิก็มีความฝัน คนทำงานป่าไม้ทุกคนก็มีความฝัน พวกเราทุกคนที่นั่งตรงนี้ก็มีความฝัน มาโนดพุตานก็มีความฝัน ฝันของเราต้องมีความหมาย ทำความฝันของเราให้มีความหมายและมีหน้าที่ที่ดีครับขอบคุณครับ
ความจริง ไม่อยากให้ทิ้งอย่าได้ทิ้งหลงลืมกันไป ถึงอยู่แห่งไหน จิตใจเราต้อง
เจ้าอีเห็นนี่เหรอ ป่างานเข้าแล้วพี่น้อง พี่ชาติต้องระวังซะแล้วอย่างเงี้ยอีเห็นนะพี่ชาติ
นั่นเหรอ
อีแมวป่า ทำอะไร ชิมเหรอ ชิมเหรอ เจ้านี้เลยเหรอ อมอนซาว อมอนซาว
โอ้ย ใช่ นี่กี่ทุ่มกี่ยามแล้ว
ม็อกม็อกม็อก เนี่ย หมอหมอหมอคนน่ะ
กี่ทุ่มแล้วตอนนี้
โอ้สองทุ่มกว่า แต่ณเวลานี้ห้าทุ่ม